ตึงตึงตะดึง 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 คุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท คุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท
คุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท
คุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท
วันหนึ่ง
วันหนึ่งผมเดินมาในสนามบิน เจอคนหนึ่งคนคนนั้น ที่เขากินข้าวช้าเหมือนใครๆ
ผม
กระต่ายตัวน้อยนั่นเองครับ
โอ้
คุณช้านั่นเอง คุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท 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 วันหนึ่งวันเด็กเดินไปหาอาจารย์ แล้วบอกว่าคุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท คุณช้าครูได้ตีเด็กพันล้านรอบ เพราะครูโกรธว่าเด็กพูดคำช้า คุณครูไม่ใช่คุณช้า เต่าชีดเป็นคุณครูที่ดึกมากเลย ดึกมาถึงดึกที่นอนใบ
แฮบแฮบ
คุณชาย
ตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท คุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท คุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท ไม้โท
ชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท เอกโทตีจัตวา ตีก็คือการตี
จัตวา
ครูตีเด็กล้านล้านล้านรอบจนเด็กเสียงแหบเพราะเด็กเต่าชี้ตีกระต่ายลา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 
ง่วง
ลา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  คุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท
คุณ
คุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท
คุณ
คุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้โท
คุณชาย
คุณชายตัดยอยักษ์แล้วเติมไม้
โทตึดึกตื้อตึดึกตื้อตึดึกตื้ออ่ะอ่ะอ่ะ